จะเป็นมด
อ่ะนะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วางไข่
แล้วก็กลับมารับชมกันต่อนะครับ กับการผ่าเครื่องรถ YAMAHA Speed นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับ หรือคลิปที่สี่นะก็จะเป็นการแยกแข้งกลางนะครับ เพื่อจะมาตรวจสอบเกียร์นะครับว่าเกียร์มันมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ทีนี้ครูให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาถอดอุปกรณ์บางส่วนออกไปแล้วนะครับนั่นเดี๋ยวครูมาอธิบายอย่างนี้นะครับ นะ อ่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับไอตัวดาวเกียร์เนี่ยนะครับมันเชื่อมติดกับกระปุกเกียร์เพราะนั้นดาวเกียร์เนี่ยมันถอดไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไอตัว roller หรือลูกกลิ้งที่ล็อกดาวเกียร์เนี่ยถ้าคนที่ทำเครื่องเป็นเนี่ยหรือว่าคิดวิเคราะห์เป็นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถอดนะครับ ในการแยกแข้งเนี่ยนะครับเราแค่หมุนดาวเกียร์เนี่ยจากตำแหน่งเกียร์ว่างเนี่ยไปที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองก็ได้ ไอยอดดาวเกียร์เนี่ยนะครับมันจะผ่านช่องตรงนี้ให้เองนะครับนั้นเดี๋ยวหลายๆคนจะสงสัยว่าเอาครูไม่เอาดาวเกียร์ออกแล้วครูจะแยกอย่างไรเนี่ยก็ตามภาพนะฮะ แล้วเราก็ไปจัดการคลายน็อตที่ยึดแข้งสองข้างเข้าด้วยกันมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับจากนั้นลูกศิษย์ก็เอาตัวสามขานะที่โรงเรียนใช้ตัวแยกแข้งเนี่ยนะที่ท่านเห็นเนี่ยตัวเนี้ย ก็ทำการแยกแข้งออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาดึงแข้งข้างขวาขึ้นเอามือกดเพลา คลัตช์ไว้ครับ อ่ะโอเคนะทีนี้เดี๋ยวครูจะไปทำการตรวจสอบเกียร์นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้ง ขาตั้งกล้องสักครู่ พอดีขาตั้งกล้องมันเก่านะครับมันหลวมๆหน่อยนึง สักครู่นะ อ่ะเดี๋ยวครูจะวางไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าบางขั้นตอนอาจจะสั่นไหวบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องเข้าใจนะคือครูก็ไม่ใช่มืออาชีพทางด้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็อุปกรณ์ก็ว่าไปตามตามสภาพตามยถากรรม นะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้ก็คืออะไรครับกระปุกเกียร์ลูกเบี้ยวเกียร์ตัวหนอนเกียร์ก็แล้วแต่เขาจะเรียก ตัวเนี้ยก็คือเพลาคลัสนะตัวเนี้ยเป็นที่อยู่ของคลัส ตัวเนี้ยอ่าตัวนี้คือเพลาคลัสถ้าเรียกตามศัพท์คนเรียนช่างมาเนี่ยก็คือเพลาขับ ตัวเนี้ยเป็นสเตอร์นะเพลาสเตอร์ถ้าเรียกตามศัพท์ช่างที่ถูกต้องก็คืออะไรครับเพลาตามนะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นเสาหรือเป็นเพลาหรือเป็นสลักก้ามปูนะครับรุ่นเนี้ย จะมีอยู่สองเสา ส่วนตัวเนี้ยนะครับจะเป็นชุดกลไกสตาร์ทเท้าอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาดึงกลไกสตาร์ทเท้าขึ้นไปเลยครับ ดึงขึ้นไปเลยครับขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะครับอ่าโอเคนะ จากนั้นเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับเขาจัดการยกชุดเกียร์ออก ทีนี้เวลายกชุดเกียร์ออกเนี่ยมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรบังคับว่าจะต้องถอดเสาซ้ายเสาขวาก่อนคือเอาที่เราสะดวกนะครับแต่เดี๋ยวคือครูจะบอกให้ลูกศิษย์เขาถอดตามที่ครูบอกอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวถอดเสานี้ออก อ่ะเราถอดขึ้นมาเสร็จเราเอาก้ามปูดึงออกมาครับ แล้วเอาเสาหรือสลักเสียบ
เข้ามาแต่มัน เราไปถอนไม่ทัน
ออกไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะบางทีมันติดอ่ะมาดึงเสาเสานี้ออกครับ
โอ้โหมาตอนนี้ ง่าย
ใช้คีมแต่ไม่ใช้คีมครับ
อ่ะแล้วก็ปัดก้ามปูหลบครับ
เด็ก
แล้วเอากระปุกเกียร์ออกครับ
ไม่ถามตาเลย
อ่าโอเคนะฮะ จากนั้นครับเดี๋ยวเราเอาก้ามปูออกนะครับแล้วก็เอาเสาหรือเพลาเนี่ยมันสวมเข้าไป นั้นใครใครผ่าเครื่องพวก แดด แอล เอส Beat ได้ก็มาผ่าเครื่อง Yamaha Speed ได้เลยนะครับ โครงสร้างหลายๆอย่างใกล้เคียงกันเลยนะครับครูไม่ได้บอกมันเหมือนนะครับใช้คำว่าใกล้เคียง
ทำไมมันแน่นนะวะ โอเค
อ่ะนะครับ จากนั้นนะครับให้ยกชุดเกียร์ขึ้นนะครับ ทีนี้พอยกขึ้นมาเสร็จนะครับเดี๋ยวเอาเพลานี้เอาเพลาสเตอร์วางไปก่อนเอาเพลาสเตอร์วางที่พื้น หงายมาข้างล่างครับที่เพลาเนี้ย ไม่มีเฟืองเกียร์อะไรหลุดเลยนะครับสบายใจได้เพราะนั้นลูกศิษย์ครูจะประกอบตัวนี้ผิดมันเป็นไปไม่ได้ อ่ะมาที่เพลาสเตอร์ครับ ที่เพลาสเตอร์นะครับ เฟืองตามเกียร์หนึ่งก็จะมีคลิปล็อกมีแหวนรองอยู่ พูดง่ายๆคือเพลาเนี่ยเฟืองชุดเนี่ยก็ไม่มีตัวไหนหลุดเลยใช่ป่ะครับ
อันนี้ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าลูกศิษย์ครูประกอบเกียร์ผิดก็ไม่ใช่ แต่ครูไม่รู้ไงว่าที่เขาประกอบไปเนี่ยเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคือครูไม่รู้ก็ทำไมฮะพาเอามาดูมาตรวจสอบใหม่ เพราะนั้นสบายใจได้เฟืองเกียร์ไม่ผิดถ้าจะผิดก็จะมีแค่ก้ามปูเกียร์ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาทำการนะครับ ขูดไอ้กาวนะหรือประเก็นเหลวของเก่าออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบทำความสะอาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด บ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้จะเริ่มทำการประกอบกับเดี๋ยวตอนประกอบกับครูจะเป็นคนมาประกอบแล้วตรวจสอบเองนะครับ ประมาณนี้นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
เดินบอก